สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ใน Capsule Storage Accident Case EP 2 ผมหลุยครับ
มิ้นค่ะ
ในวันนี้พวกเราจะมาเล่าเรื่องราวอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในต่างประเทศอีกเช่นเคย
โดยเคสแรกจะเกี่ยวกับหญิงสาวตัวคนเดียวที่รถของเธอเสียหลักและพุ่งตกลงไปในเหว
ส่วนเคสที่ 2 จะเกี่ยวกับครอบครัวหนึ่งที่กำลังมีความสุขอยู่ในดินแดนแห่งความฝัน โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าความฝันเหล่านั้นน่ะกำลังจะกลายเป็นฝันร้ายที่สุดในชีวิตของพวกเขา
และเรื่องราวในวันนี้จะเป็นอย่างไร
เราไปรับฟังพร้อมๆกันเลยนะครับ แต่ก่อนที่จะรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ เคสแรกในวันนี้จะเป็นตาของมินเล่าก่อนใช่ปะ
ใช่ เพราะว่าใน EP ที่แล้วหลุยเป็นคนเล่าก่อนเนาะ
ใช่
โอเค
งั้นรอบนี้ก็สลับกันเนาะ
ได้
โอเค
โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ งั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 ตุลาคม ปี 2018 มีหญิงวัย 53 ปี เธอกำลังขับรถอยู่บนไฮเวย์ที่อยู่ในรัฐอาริโซนาของสหรัฐอเมริกา ซึ่งใกล้กับเมืองวิกเคนเบิร์กห่างจากฟีนิกซ์ไปทิศทางเหนือประมาณ 50 ไมล์หรือ 80 กิโลเมตร ในวันนั้นมีฝนตก และรถของเธอก็ได้เสียหลักทะลุรั้วที่กั้นถนนตกลงไปในเหว รถของเธอได้ไปติดอยู่บนต้นไม้ที่มีความสูง 17 เมตร ซึ่งรถของเธอยังคงลอยอยู่เหนือพื้นค่ะ เธอได้รับบาดเจ็บสาหัส และต้องใช้ชีวิตอยู่ในรถเป็นเวลากว่า 3 วัน ก่อนที่เธอจะตัดสินใจพยายามปีนออกไปจากรถ จากนั้นเธอพยายามเดินไปทางรางรถไฟเพื่อขอความช่วยเหลือ ด้วยความหวังว่าจะมีคนพบ แต่ร่างกายของเธออ่อนแอเกินที่จะไปต่อ เวลาก็ล่วงเลยผ่านมาเรื่อยๆจนถึงวันที่ 6 เป็นวันที่ 18 ตุลาคม ก็มีลูกเรือของกระทรวงคมนาคมของรัฐ ซึ่งกำลังต้อนวัวตัวหนึ่งอยู่ มีเจ้าของฟาร์มวัย 30 ปี ชื่อว่ามอราเลส ได้ขับรถผ่านมา และได้เห็นน้องชายของเขาอยู่กับลูกเรือ มอราเลสก็ได้จอดรถและหยุดคุยกับน้องชายของเขา แต่แล้วในขณะที่พวกเขากำลังจะสิ้นสุดการพูดคุยกันนั้น พวกเขาก็พบกับรั้วกั้นถนนที่มันเกิดความเสียหายเหมือนมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นที่ไม่น่าจะปกติ พวกเขาก็ได้ทำการโทรหา 911 และเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึง ก็เริ่มออกตามหา และพวกเขาก็พบกับรอยเท้ามนุษย์ที่นำไปสู่ริมแม่น้ำฮายาสมา ก็พบเข้ากับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเธอนอนอยู่ใต้ต้นไม้ ดูแล้วสภาพร่างกายของเธออ่อนแอมากๆ ทั้งขาดน้ำอย่างรุนแรง ดวงตาของเธอบวมช้ำ ซี่โครงของเธอหัก ไหล่เคลื่อน และศีรษะได้รับบาดเจ็บ จนเธอแทบจะขยับไม่ได้เลย เธอได้พูดกับมอราเลสว่า คุณพอจะช่วยฉันได้ไหม จากนั้นมอราเลสตอบกลับไปว่า เรามาที่นี่เพื่อตามหาเธอ และหลังจากนั้นเธอได้บอกกับเจ้าหน้าที่อีกว่าเธอน่ะอยู่ในรถเป็นเวลาหลายวัน หลังจากที่รถของเธอตกลงมาบนต้นไม้ เธอได้ตัดสินใจที่จะปีนออกไปจากรถ โดยที่เธอมีเป้าหมายที่จะเดินไปยังรางรถไฟที่ใกล้ที่สุด เพื่อที่จะได้เห็นคนที่สามารถช่วยเธอได้ เธอสามารถเดินทางได้ถึง 460 เมตร ก่อนที่เธอจะทรุดตัวลงนอนแถวริมแม่น้ำที่เหือดแห้ง หลังจากนั้นก็มีเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งมารับตัวเธอที่ริมแม่น้ำและส่งตัวเธอไปที่โรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดทันที หลังจากที่เหตุการณ์ที่ผ่านพ้นไปด้วยดีแล้ว มอราเลสได้ให้แถลงการณ์ในข่าวว่า ผมไม่รู้ว่าเธอจะอยู่ที่นั่นถึงอีกคืนหนึ่งได้ไหม เพราะว่าเธอมีสภาพร่างกายที่บาดเจ็บและบอบช้ำมากๆ และในเรื่องราวนี้ทำให้พันเอกแฟรงค์มิลสเตดกรมความปลอดภัยของรัฐแอริโซนาได้กล่าวว่าความขยันของทีมงานและการทำงานเป็นทีมของทุกคนที่เกี่ยวข้องถือเป็นแบบอย่างที่น่ายกย่องมาก เพราะเนื่องจากความพยายามที่น่ายกย่องนี้ชีวิตของผู้หญิงคนนี้จึงได้รับการช่วยชีวิตไว้ เรื่องราวทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้ค่ะ
เหมือนหนังเหมือนกันเนอะ
ใช่ เรื่องนี้คล้ายๆกับหนังที่เราเคยดูเมื่อเร็วๆนี้เลย เหตุการณ์มันประมาณว่ามีรถของผู้หญิงคนหนึ่งตกลงไปในหุบเขาอะแล้วรถเขาคว่ำผู้หญิงที่อยู่ในรถเขาออกมาไม่ได้เพราะว่าขาเขาติดอยู่
ที่ต้นไม้ทับประตูเขาไว้ป่ะ
ใช
แล้วขาเขาก็เลยแบบไปติดอยู่ตรงนั้นแล้วขยับออกมาไม่ได้
่ เออใช่ใช่คือเขาต้องใช้ชีวิตอยู่ในรถคันนั้นเป็นเวลาหลายวันมาก แล้วเวลาที่เขาไม่มีน้ำดื่มอ่ะ
อืม
คือเขาดื่มน้ำในรถตัวเองจนหมดแล้วอ่ะ
อืม
จนเขาต้องแบบว่าดื่มปัสสาวะตัวเองแทนอ่ะ
อืมฮึ
อืมอืมแล้วคือซึ่งในความเป็นจริงอ่ะ คนเราอ่ะขาดน้ำอ่ะแย่มากนะถ้าแบบขาดน้ำหลายๆวันติดต่อกันอ่ะ
อืม
เออแล้วคิดดูว่าในหนังเรื่องนี้อ่ะเขาติดอยู่ในรถเป็นเวลาหลายวันมากแล้วคือน้ำในรถเขาก็หมดแล้วทั้งดื่มปัสสาวะตัวเองก็แล้ว แล้ววิธีที่เขาจะได้ดื่มน้ำจริงๆอ่ะคือเขาต้องรอฝนตก
อืม
เป็นทางเดียวที่เขาจะได้ดื่มน้ำแต่ว่าในหนังเรื่องเนี้ยที่มันแตกต่างกับเหตุการณ์ที่เราเล่าไปอ่ะคือมันเกี่ยวกับฆาตกรโรคจิตที่เขาทำให้ผู้หญิงคนเนี้ยตกลงมาในหุบเขา
อืม
แล้วในฉากต่างๆของหนังเรื่องเนี้ยมันทำให้เรานึกถึงเหตุการณ์ที่เราเล่าไปอ่ะเหมือนเห็นภาพมากขึ้นอ่ะ
อืม พอพูดถึงคือมันก็มีความ ใกล้เคียงกันค่อนข้างมากตั้งแต่เริ่มต้น
อืม
ในเริ่มต้นในหนังก็คือผู้หญิงก็ต้องแหกโค้งลงไป
ใช่
ส่วนในความเป็นจริงก็คือเขาเสียหลักและตกลงไป
ใช่คือมันมีแบบทั้งต้นไม้ติดอยู่บนต้นไม้เหมือนกันแล้วในหนังอ่ะก็โดนต้นไม้แบบว่าขัดประตูไว้
อืม
แล้วขาก็เจ็บอีกบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันอะไรแบบนี้ก็เลยทำให้ตอนที่เราหาข้อมูลอะมันแบบเห็นภาพอ่ะ
อืม อืม
เออเหมือนเราก็อินไปด้วยเพราะ
อืมก็จริง
เราเห็นภาพมาก่อนอะไรแบบเนี้ย
พอการที่เปรียบเทียบกับหนังเรื่องเนี้ยซึ่งถ้าเกิดใครหลายๆคนอ่ะเคยดูหนังเรื่องเนี้ยจะนึกภาพออกเลยว่าเหตุการณ์อ่ะจะคล้ายๆประมาณนี้แต่แค่ไม่มีตัวฆาตกรโรคจิต
ใช่
แล้ว
หนังเรื่องนี้มันอยู่ใน Netflix
ใช่อยู่ใน Netflix
ใช่แต่ว่าเราจำชื่อไม่ได้นะก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปหาดูได้นะคะแต่ว่าจำชื่อไม่ได้
อืม เพราะมันก็ถือว่าจะเป็นภาพตัวอย่างที่ให้คนฟังเห็นภาพได้ชัดขึ้นนะ
ใช่คือมันรู้สึกทรมานเลยอะแค่ร่างกายได้รับบาดเจ็บแล้วอะเรายังต้องแบบประทังชีวิตตัวเองอีกอะคือ
อืม อืม
มันต้องรอดไปจากเหตุการณ์นี้ให้ได้อะอืม
อืม บางคนขาดน้ำเนี่ยเห็นภาพหลอนได้เลยนะ
อืมจริง
อืม
ใช่มันทำให้ร่างกายเราแย่ลงไปเรื่อยๆด้วยอะค่ะ
ใช่
อืมของมิ้นมีประมาณนี้อะค่ะ
โอเค
ต่อไปเป็นเรื่องของหลุยได้เลย
อืม ก็ต่อไปจะเป็นเคสที่2นะครับผมเรื่องราวที่จะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้เนี่ยเป็นเคสอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในเมืองอนาไฮม์ของรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับสถานที่เกิดเหตุเป็นสถานที่ที่คิดว่าใครหลายๆคนเนี่ยต้องรู้จักกันอยู่แล้ว ที่นั้นคือ disneyland ถ้านึกถึง disneyland เนี่ย เราหรือใครหลายๆคนก็อาจจะนึกถึงสวนสนุกที่เต็มไปด้วยตัวการ์ตูนที่เราชื่นชอบปรากฏตัวให้เห็นเต็มไปหมดเลย เครื่องเล่นที่สนุกสนานตื่นเต้น หรือว่าการได้เลือกซื้อของที่เกี่ยวกับตัวการ์ตูนที่เราชอบ main หลักของเรื่องในครั้งนี้นะครับจะเกิดจากเครื่องเล่นชนิดหนึ่งที่ชื่อว่า Roger Rabbit Cartoon Spin ซึ่งเป็นเครื่องเล่นที่มีลักษณะเป็นเหมือนรถรางโดยเจ้ารถรางเนี่ยก็จะมีลักษณะเป็นรถคันสีเหลืองที่มีชื่อว่า Lenny the Cab ซึ่งจะคล้ายกับตัวละครตัวหนึ่งที่อยู่ใน Roger Rabbit ก็คือตัวรถ Benny the Cab ที่เป็นรถสีเหลืองเหมือนกัน โดยตัวรถเนี่ยก็จะติดอยู่กับรางแล้วก็จะพาเดินทางไปในธีมของ Dark Light Dark Light ก็คือเป็นการเดินทางในความมืดผ่านฉากต่างๆที่เป็นเหมือนตรอกมืดๆในตูนทาวน์ฉากเหมือนโรงงานไฟฟ้าโดยที่ตัวละครหลักเนี่ยก็จะเป็นตัว Roger Rabbit แล้วก็ Jessica Rabbit นั่นเองครับ โดยคิดว่าหลายๆคนน่าจะรู้จักตัว Jessica Rabbit เหมือนกันเพราะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเห็นบ่อย ทีนี้ขอพูดถึงเครื่องเล่นนิดนึงนะครับก็คือตัวเครื่องเล่นเนี่ยเป็นเหมือนรถ2คันต่อกัน โดยคันหน้ากับคันหลังเนี่ยจะนั่งได้คันละ2คน ก็คือกลุ่มหนึ่งอ่ะจะมี4คน แล้วก็เจ้ารถคันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะหมุนพวงมาลัยให้มันหันซ้ายหรือว่าหันขวาหันไปทางไหนก็ได้ตามใจเราต้องการหรือจะหันให้มันหมุนเหมือนเวลาคนที่เล่นถ้วยหมุนในสวนสนุกเลยก็ได้มันสามารถทำแบบนั้นได้มันถึงมีชื่อเรียกว่า Cartoon Spin อ่ะทีนี้เราจะเข้าเรื่องเหตุการณ์หลักกันละ โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในวันที่ 22 กันยายน พ.ศ. 2543 หรือก็คือปีค.ศ. 2000 เหตุการณ์เริ่มต้นที่เที่ยวหนึ่งของเครื่องเล่น Roger Rabbit Cartoon Spin เนี่ยโดยกลุ่มคนที่เข้าไปเล่นเนี่ยเขาก็จะมากันเป็นครอบครัวนั่นแหละ โดยครอบครัวที่เกิดเรื่องเนี่ยเราจะขอเรียกเขาว่าครอบครัวซักเกอร์แล้วกันนะครับ ครอบครัวซักเกอร์เนี่ยมีสมาชิกทั้งหมด5คนก็คือคุณพ่อเดวิด คุณแม่วิกตอเรียคุณยายจีนลูกคนโตนิโคลัสมีอายุ6ขวบลูกคนเล็กแบรนดอนอายุ4ขวบ ทั้ง5คนเนี่ยก็ได้ต่อคิวแล้วก็ขึ้นเครื่องเล่นตามปกติโดยแบ่งเป็นคันหน้าเนี่ยด้านซ้ายสุดจะเป็นคุณแม่วิกตอเรียตรงกลางจะเป็นนิโคลัสแล้วก็ขวาสุดคือจะเป็นแบรนดอน ก็คือบอกก่อนว่าถ้าเราต่อคิวขึ้นไปเนี่ยทางขึ้นก็คือจะอยู่ทางขวาโดยคันหลังเนี่ยก็จะเป็นคุณพ่อเดวิดกับคุณยายจีน หลังจากที่จัดกลุ่มกันเสร็จเจ้าหน้าที่ที่ดูแลเนี่ยก็จะทำการล็อก lap bar lap bar ก็คือเหมือนเวลาที่เราขึ้นไวกิ้งที่มันจะมีตัวล็อกมาให้เราเกาะไว้อย่างนั้น พร้อมกับส่งสัญญาณไฟเขียวให้เจ้ารถ Lenny the Cab เนี่ยออกเดินทาง ทุกอย่างก็เป็นปกติจนกระทั่งถึงทางซิกแซกที่มีฉากเป็นพวกแก๊งไวไลท์วีเซลเนี่ย เมื่อแบรนดอนที่นั่งอยู่ด้านขวาสุดเนี่ยเกิดถูกเหวี่ยงร่วงตกจากรถในขณะที่ตัวรถเนี่ยกำลังหมุนอยู่ ส่งผลให้เด็กชายแบรนดอนเนี่ยถูกรถคันหลังที่มีคุณพ่อกับคุณยายนั่งอยู่เนี่ยตามมาทับและถูกดูดเข้าไปติดอยู่ใต้รถพร้อมกับถูกลากต่อไปไกลอีกประมาณ10ฟุตหรือประมาณ3เมตร ซึ่งถือว่าก็ค่อนข้างจะไกลอยู่นะ ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมากซึ่งแม้แต่ตัวแบรนดอนเองเนี่ยก็ไม่ทันที่จะร้องขอความช่วยเหลือได้เพราะว่าร่วงแล้วก็โดนดูดเข้าไปเลย เดวิดผู้เป็นพ่อเนี่ยทันทีที่เห็นเหตุการณ์ก็ได้รีบตะโกนบอกทุกคนว่าแบรนดอนตกลงไปจากรถ รีบเอาเขาออกมาจากใต้รถ พร้อมกับพยายามจะงัดตัว lap bar ที่ล็อกตัวเองอยู่ออก เพื่อที่ว่าเขาจะได้รีบไปช่วยลูกชายของเขาที่ติดอยู่ใต้ท้องรถก็คือคุณพ่อพยายามจะดันรถไม่ให้ขยับไปข้างหน้ามากไปกว่านี้จากนั้นไม่นานเนี่ยรถก็ค่อยๆหยุดลงพร้อมกับแบรนดอนที่แน่นิ่งไปอยู่ภายใต้รถ คุณพ่อเดวิดก็ได้พยายามที่จะยกรถออกจากตัวลูกชายของเขาแต่ทว่ามันไม่ได้ผล เพราะว่าตัวรถเนี่ยมันถูกยึดไว้กับรางและมันค่อนข้างที่จะหนัก ซึ่งในเวลาเดียวกันเนี่ยเจ้าหน้าที่ที่มีชื่อว่าอเลนเมนเทลเนี่ยได้สังเกตเห็นสัญญาณแจ้งเตือนที่แผงควบคุมว่ามีบางอย่างผิดปกติไปเครื่องเล่นน่ะมันหยุดทำงานไปเอง ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่เมนเทลกำลังสงสัยอยู่คุณพ่อเดวิดก็ได้โผล่มาพร้อมกับบอกเมนเทลว่าลูกชายของเขาติดอยู่ใต้ท้องรถช่วยเขาด้วยก็คือคุณพ่อวิ่งกลับมาจากที่ที่เกิดเหตุมาถึงตรงที่รอคิวเพื่อบอกเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เมนเทลได้ยินดังนั้นเนี่ยก็จึงได้รีบกดปุ่มฉุกเฉินที่อยู่บนแผงควบคุมพร้อมกับวิ่งตามคุณพ่อไป หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เรียกผู้ดูแลคนอื่น ให้ช่วยเรียก911ให้หน่อย และให้เจ้าหน้าที่คนอื่นเนี่ยช่วยอพยพผู้คนออกจากรถคันที่เหลือที่เขากำลังเล่นอยู่แล้วก็ไม่แน่ใจว่าคนที่กำลังต่อคิวด้วยอยู่หรือเปล่า ให้อพยพออกไปก่อนซึ่งหลังจากที่หน่วยกู้ภัยเนี่ยได้ช่วยเหลือเด็กชายแบรนดอนออกมาได้ในสภาพที่เรียกได้ว่าบาดเจ็บสาหัส แล้วพบว่าเด็กชายเนี่ยไม่หายใจ และชีพจรก็หยุดเต้นไปหลายนาที หน่วยกู้ภัยก็ได้ทำการ CPR ก่อนที่จะรีบนำส่งโรงพยาบาล จากการรักษาเนี่ยคุณหมอพบว่าแบรนดอนมีอาการกระบังลมแตก ปอดซ้ายยุบตับและม้ามฉีกขาด กระดูกเชิงกรานร้าวรวมถึงสมองเนี่ย ได้รับความเสียหายหนักมากส่งผลให้เด็กชายแบรนดอนเนี่ยมีอาการโคม่าอยู่หลายอาทิตย์ซึ่งหลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาเนี่ย เขาสามารถที่จะยิ้มได้สามารถที่จะหัวเราะได้บ้าง แต่เขาไม่สามารถที่จะ พูดหรือว่าเดินได้เลย หลังจากที่ต่อสู้กับอาการบาดเจ็บมาเป็นเวลานานมาก เด็กชายแบรนดอน ในอายุ 13 ปี ก็ได้เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาลเซนต์โจเซฟ ในเวลา 01:13 น.ภายใต้อ้อมกอดของคุณแม่ของเขาเอง เป็นระยะเวลาทั้งหมด 8 ปีที่เขาต่อสู้กับอาการบาดเจ็บของตัวเอง แล้วก็จากไปในที่สุด จริงๆแล้วอ่ะตอนที่เกิดเหตุมันมีเหตุการณ์มากกว่านี้คือจะขอเล่าเท้าความนิดนึงเพราะว่าเราอยากจะสรุปเรื่องให้คนฟังอ่ะ ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดก่อนแล้วเราจะเริ่มไปลงรายละเอียดทีละนิดทีละนิด คือจริงๆแล้วอ่ะ ในเหตุการณ์ที่เล่าให้ฟังอ่ะคุณพ่อเดวิดวิ่งมาเรียกเจ้าหน้าที่เมนเทลใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมันมีรอบที่2ด้วย รอบที่2เนี่ยเขาวิ่งกลับมาอีกรอบนึงและขอให้คนที่อยู่บริเวณนั้นน่ะไปช่วยลูกชายเขาหน่อย คือเราคิดว่า2คนน่ะมันน่าจะไม่พอที่จะยกรถขึ้นมาได้ในจังหวะนั้นน่ะก็ได้มีกลุ่มคนจำนวนหนึ่งตัดสินใจที่จะตามเขาไปช่วย แต่ว่ากลุ่มคนทั้งหมดนั้นน่ะถูกเจ้าหน้าที่ของ disneyland ห้ามไว้ไม่ให้กลุ่มคนนั้นตามไป คือด้วยเหตุผลน่ะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะห่วงในเรื่องของความปลอดภัยเพราะว่าวิ่งเข้าไปในนั้นน่ะมันก็คือพื้นที่เครื่องเล่น หรือความวุ่นวายอันนี้คือเราไม่รู้ซึ่งทำให้ในรอบที่2เนี่ยก็ไม่ได้มีใครตามคุณพ่อกลับไปเลยคุณพ่อก็คงกลับไปคนเดียว แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นเพราะว่ามันมีรอบที่3คุณพ่อได้วิ่งกลับมาอีกรอบเป็นรอบที่3ซึ่งได้ร้องขอความช่วยเหลืออีกรอบหนึ่งส่งผลให้กลุ่มคนที่ถูกห้ามไว้ตอนแรก ซึ่งส่วนใหญ่เป็นผู้ชายเนี่ย ตัดสินใจกระโดดข้ามที่กั้น แล้ววิ่งตามคุณพ่อกลับเข้าไปข้างใน คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นน่ะคือคิดว่าทุกคนน่ะ น่าจะคิดกันหมดแล้วว่า กูต้องไปช่วยเหลือแล้วจริงๆอ่ะ
อืม
เขา คงไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะเขาวิ่งมาขอความช่วยเหลือถึง3รอบอ่ะโดยในกลุ่มคนที่วิ่งเข้าไปเนี่ยมีสามีภรรยาคู่หนึ่งที่ชื่อว่าอลิสันฟิลกับแฟรงค์ลีออนซึ่งคุณอลิสันเนี่ยเป็นคนที่คลานเข้าไปใต้ท้องรถเพื่อจะพยายามเช็คอาการของแบรนดอนในตอนแรกๆโดยเธอได้บอกว่าเธอสัมผัสได้ถึงชีพจรของเด็กน้อยคนนั้นและข้อมือมีความอุ่นแต่ว่าไม่มีการตอบสนองอะไรเลยเหมือนไม่มีชีวิต ส่วนคุณแฟรงค์เนี่ยก็คือคนที่พยายามดึงแบรนดอนออกมาในตอนที่ทุกๆคนน่ะช่วยกันยกรถขึ้นแต่ว่ามันก็ไม่สามารถดึงออกมาได้ เด็กชายแบรนดอนก็ยังคงติดอยู่ข้างใต้นั้นสถานการณ์อ่ะมันเรียกได้ว่ามันค่อนข้างจะตึงเครียดมากๆเพราะว่าไม่สามารถดึงเขาออกมาได้ คุณแม่วิกตอเรียเนี่ย ก็ได้ร้องไห้แล้วก็คร่ำครวญออกมาประมาณว่า ได้โปรดพระเจ้าอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่ลูกชายของฉัน คือเหตุการณ์มันตึงเครียดและมันกระทบต่อความรู้สึกของทุกๆคนมากถึงขั้นที่ว่าคุณแฟรงค์และคุณอลิสันเนี่ย ที่ช่วยเหลืออยู่อะทนไม่ไหว ต้องเดินหนีออกไปพร้อมกับให้เหตุผลว่า เขารับสถานการณ์ที่อยู่ตรงหน้านั้นน่ะไม่ไหวจริงๆมันมากเกินไปคือมันหดหู่มากอะกับฉากที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้ามันหดหู่มากซึ่งหลังจากนั้นน่ะก็จะเป็นหน่วยกู้ภัยละที่ได้เข้ามาช่วยตามที่เล่าไปให้ฟังในตอนแรกทีนี้เนี่ยมันจะมีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งชื่อว่าคุณเกรกอรี่เนี่ย เป็นหนึ่งในกลุ่มคนที่พยายามดึงเด็กชายแบรนดอนออกมาก็คือกลุ่มคนที่วิ่งตามคุณพ่อเข้ามาช่วยนั่นแหละ เขาได้ออกมาพูดประมาณว่าดิสนีย์เนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานกว่าที่จะติดต่อเจ้าหน้าที่ได้ โดยระยะเวลาคร่าวๆที่แต่ละหน่วยจะมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยคือถ้าแบ่งคือจะเป็นตำรวจแล้วก็หน่วยกู้ภัยของทางดิสนีย์เนี่ย ใช้เวลาประมาณ3นาที ส่วนหน่วยกู้ภัยของเมืองอนาไฮม์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ4นาที และรถพยาบาลอะ มาสายสุดคือในซอสที่เราไปหามาเขาใช้คำเรียกหน่วยกู้ภัยว่า firefighter ก็คือจริงๆแล้วพวกพนักงานดับเพลิงอะ หน่วยดับเพลิงพวกเนี้ยเขาก็จะมีหน้าที่ที่ต้องกู้ภัยด้วยเหมือนกัน ก็คือ หน่วยกู้ภัยของดิสนีย์ก็คือเหมือน นักผจญเพลิงของทางดิสนีย์ส่วน หน่วยกู้ภัยของเมืองอนาไฮม์ก็คือเป็น firefighter หรือคือพวกหน่วยกู้ภัยของเมืองอนาไฮม์นั่นเองเวลามันที่มามันเลยต่างกัน เหตุการณ์คร่าวๆก็จะมีประมาณนี้ ซึ่งหลังจากเกิดเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันก็จะมีการสืบสวนคดีเกิดขึ้นถูกไหมว่าเหตุเกิดอะไรยังไงอ่ะ เรื่องราวของการสืบสวนคดีอ่ะก็ได้มีข้อสรุปออกมาประมาณว่า ในตอนที่แบรนดอนนั่งอยู่ในเครื่องเล่นอ่ะเขาไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้อง ตามความจริงแล้วอ่ะเด็กที่ตัวเล็กที่สุดเนี่ย ควรจะอยู่ในตำแหน่งที่ห่างจากประตูมากที่สุดถ้าจำได้ที่เล่าในตอนแรกคือ ที่นั่งกันคันหน้า3คนอ่ะซ้ายสุดคือจะเป็นคุณแม่ตรงกลางเป็นนิโคลัสขวาสุดเป็นแบรนดอนจริงๆแบรนดอนอ่ะควรไปนั่งแทนที่นั่งของนิโคลัส เพราะเขาเป็นเด็กที่อายุน้อยที่สุด แล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือตัว lap bar เนี่ยหรือตัวที่ล็อกคนไว้อะ ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเช่นกัน ก็คือระดับมันอะไม่ได้อยู่ในระดับที่เป็นมาตรฐานที่มันควรจะอยู่ แล้วตำรวจก็ไม่พบหลักฐานที่ว่าตัวแบรนดอนเนี่ยมีพฤติกรรมเสี่ยง ที่จะทำให้เขาหลุดออกมาจากเครื่องเล่น ก็คือเขานั่งอยู่เฉยๆนั่นแหละไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้พยายามจะลุกขึ้นยืนปีนหรืออะไรเลยเขานั่งอยู่เฉยๆ แล้วเขาก็ถูกแรงเหวี่ยง ทำให้ตัวเขาหลุดออกมาจากเครื่องเล่น หลังจากเกิดเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเนี่ย ทางรัฐก็ได้มีการเรียกว่ามีการออกคำสั่งเหรอให้ทาง disneyland เนี่ยเพิ่มความปลอดภัยให้กับตัวเครื่องเล่น Roger Rabbit Toon Spin โดยให้ติดเซ็นเซอร์ไว้ใต้รถ รวมถึงให้ติดตัว car skirt ไว้ก็คือเหมือนเป็นแบบที่กั้นใต้รถอะค่ะของ car skirt อะหลายๆคนน่าจะนึกออกว่า car skirt คืออะไรเพื่อป้องกันอุบัติเหตุแบบเดิมอีก แล้วก็ต้องติดประตูล็อกไว้ด้วย อ่ะทีเนี้ยคนจะเริ่มงงแล้วว่าตอนแรกที่พูดไปอ่ะบอกว่าประตูอยู่ทางขวาแล้วทำไมพอตอนจบเรื่องเนี่ยรัฐถึงสั่งให้ติดประตูล็อกคือจากที่ลองไปพยายามหาภาพดูไอตัวเครื่องเล่นตัวเนี้ยมันเป็นเครื่องเล่นที่ตัวรถอ่ะคนเดินขึ้นไปได้เลยไม่มีประตูปิดคือเหมือนเป็นช่องว่างๆที่คนเดินเข้าไปในที่นั่งแล้วก็มีตัว lap bar ล็อกไว้แค่นั้น ซึ่งถ้าเกิดไปดูในปัจจุบันน่ะจะเห็นได้ว่าตัวรถอ่ะจะมีประตูล็อกละนั่นน่ะคือคิดว่าน่าจะแก้ไขหลังจากที่ เกิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ซึ่งหลังจากนั้นน่ะทางครอบครัวzuckerก็ได้มีการฟ้องร้องดิสนีย์เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้มีการเปิดเผยนะว่าเหตุการณ์ทั้งหมดอ่ะมันจบลงอย่างไรในการฟ้องร้องครั้งนี้แต่เราคิดว่า ทางดิสนีย์ก็คงช่วยเหลือเรื่องค่ารักษาพยาบาลของแบรนดอน ซึ่งเหตุการณ์คร่าวๆทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้โดยรวมจะมีประมาณนี้
อืม
คือพูดถึงแล้วอ่ะ มันก็เหมือนเป็นฝันร้ายจริงๆอ่ะของครอบครัวครอบครัวหนึ่งเพราะว่า disneyland อ่ะก็คือเหมือนสวนสนุกที่เราไปอ่ะ เราคิดว่าเราไปเพื่อที่จะมีความสุขในโลกแห่งความฝัน เจอตัวการ์ตูนที่เราชอบได้ทำอะไรสนุกสนุกถูกปะ ก็ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่ ค่อนข้างจะแบบหดหู่อ่ะ
อืม
อืม
พอหลุยเล่ามา
อืม
คือพูดตรงๆนะเราอะทั้งสองคนไม่รู้เรื่องที่เราจะเอามาเล่ากันเลยเว้ย
อืม
แต่ว่าหลังจากฟังของหลุยแล้วอะ แล้วนิ่งอ่ะคือ dead air ไปเลยอ่ะ
อืม
มัน คือ disneyland อ่ะมันควรจะเป็น สถานที่ที่ทุกคนมีความสุข
อืม
ไปกับครอบครัวไปกันเป็นครอบครัวลูกของเราอ่ะควรจะมีความสุขมากๆนึกออกไหมทุกคนแต่คือเหตุการณ์เนี้ย มันหดหู่มากจริงๆอ่ะ คือ ถ้าเราเป็นแม่ เราคงแบบ
ใช่
แย่แย่มากอ่ะขนาดคนที่เข้าไปช่วยอ่ะ
อืม
อย่างที่หลุยเล่าตอนแรกอ่ะที่เข้าไปช่วยคือเขายังไม่ไหวกับเหตุการณ์นี้เลยอ่ะ
ใช่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คือไม่ไหวเรานั่งฟังอ่ะเรายังรู้สึกว่าแบบโหมันหดหู่อ่ะมันแย่มันลบมากๆสำหรับเราอ่ะ
เพราะมันเป็น เหตุการณ์ที่แบบ เร็วเกิดขึ้นได้เร็วและไม่มีใครคิดว่าจะเกิดขึ้นแล้วผลที่ตามมามันแบบ
อืม
ถ้าก็คือขอใช้คำตามที่เราตั้งชื่อคลิปไว้แล้วกันว่ามันเหมือนเป็นฝันร้ายของครอบครัวzucker ไปเลย เพราะสุดท้ายลูกชายเขาอ่ะ หรือน้องแบรนดอนเนี่ยก็ไม่เคยหายจาก สิ่งที่เขาได้รับเลย
อืม
จากอาการที่เขาเจอมาจากอุบัติเหตุครั้งนี้
อืม
แล้วก็ จากไป ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เราไปหามา แล้วเรารู้สึกว่าแบบ มันเตือนใจได้นะ จากเหตุการณ์เนี่ยเพราะว่าเอาพูดถ้าให้พูดคือเราอะ
อืม
ไม่ได้อายุมากขนาดที่แบบมีครอบครัวแล้วมีลูกหรอก
ใช่
แต่
เรารู้สึกได้อ่ะ
เรา ใช่แต่เรารู้สึกได้เลยว่าถ้าเกิด วันหนึ่งมีครอบครัวแล้วมีเหตุการณ์แบบเนี้ยหรือเกิดขึ้นกับใครก็แล้วแต่
อืม
มันจะเป็นเหตุการณ์ที่แบบ ทำร้ายจิตใจเรามากอะมากถึงมากที่สุดอะอืม
อืม ใช่ ก็เหตุการณ์ของหลุยวันนี้ก็ <laughs> ประมาณนี้ คือ ไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนจริงๆอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่มีการแบบว่ารู้เรื่องราวของเราที่เราหามาเราไม่บอกกันเลยว่า
อืม
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงอะไรตอนไหนเรื่องราวเป็นยังไง
อืมคือเรา
อืม
ก็แค่คุยกันเหมือนเดิมว่าเราจะไปหาเคสอุบัติเหตุมา
อืม
คราวเนี้ยเราไม่ได้บอกเลยว่าจะเป็นอุบัติเหตุอะไรยังไงหรือเป็นเกิดขึ้นในที่ไหน
ใช่ อืม
เราให้อิสระแต่ละคนหาเลย
ใช่ค่ะ
ครับผมเรื่องราวทั้งหมดในเหตุการณ์วันนี้ก็จะมีประมาณนี้ของทั้งสองเรื่องทั้งของเคสมินและเคสหลุยนะ
<laughs> ใช่ ไม่ได้มีอะไรจะพูดเลยอ่ะ
เออ
มันประมาณนี้ค่ะถ้าใครฟังแล้วหดหู่ก็แนะนำให้ไปหาอะไรบันเทิงบันเทิงดูต่อนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกจุดประสงค์ของ
ของเรา
ที่เราทำขึ้นมาเนี่ยคือเหมือนเป็นเคสเตือนใจ
อุทาหรณ์อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่ ให้เราใช้ชีวิตไม่ประมาทดีกว่า
กันแบบ ระมัดระวังดีกว่า
ไม่ได้ต้องการทำขึ้นมาเพื่อให้คนฟังรู้สึกว่าแบบกลัวหรือว่า
อืม
รู้สึกดาวไปเหมือนที่เรา อาจจะเป็นอยู่ในตอนนี้
ใช่ไม่แล้วคือมินอยากจะพูดว่า <laughs> มินาไม่ได้เป็นคนหาเคสดิสนีย์แต่ว่า เราอะยังรู้สึกดาวเลยอะแล้วหลุยอะนั่งอยู่กับเคสเนี่ยคือเป็นวันอะ มันต้องรู้สึกยังไงอะ
ตอนนั้นน่ะในระหว่างที่หาคือคุยก็มีคุยกับมิ้นเหมือนกันบอกว่า เคสเนี่ย
มันหนัก
มันหนักในเรื่องของข้อมูลด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะปะติดปะต่อเรื่องราวยังไงให้มันแบบ
ใช่
เข้าใจได้มากที่สุดดีเพราะว่า หาไปเรื่อยๆเหตุการณ์มันก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ
อืม
อย่างเหตุการณ์ที่มันควรจะจบตั้งแต่แบบคุณพ่อวิ่งไปเรียกครั้งแรก
อืม
กลายเป็นมันมีรอบที่2แล้วมันมีรอบที่3ต่อมาอีกเรื่อยๆก็คือเราก็ใช้เวลากับมันค่อนข้างเยอะ
อืม ของมิ้น drop ไปเลยอะ
ไม่หรอก คือ
<laughs>
บางทีเราก็ไม่รู้ไงว่าเหตุการณ์ที่เราหามา มันเป็นยังไง
ไม่แต่ของมินก็ถือว่าสำหรับผู้หญิงคนหนึ่งอะ
ใช่ใช่
ที่เขาต้องเอาชีวิตรอดอะคืออันเนี้ยเป็นเรื่องอุบัติเหตุที่มีคนรอดชีวิต แล้วพอตอนที่เราหาจนจบอะคือเราก็รู้สึกแบบรู้สึกยินดีไปด้วยกับเขาอะ
อืม
เขาเก่งมากนะผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องเอาชีวิตรอด คือเขาพยายามหาความช่วยเหลือแล้วใช่ใช่
ในสถานการณ์แบบนั้นอ่ะ
เขาเรียกร้องหาความช่วยเหลือแล้วอะแต่ว่ามันไม่มีเลยอะไม่มีใครได้ยินเขาเลยอย่างเงี้ย
อืม
เราก็ถือว่าการที่ผู้หญิงคนหนึ่งจะทำได้อะ แล้วมันผ่านพ้นมาได้อะ คือ
เขาเก่งมาก
ใช่
เขามีใจที่แบบสู้มาก เพราะผู้หญิงขับรถคนเดียวแล้วก็ไปเจอแบบเนี้ยคือก็แย่แล้วอะ
อืม ใช่ใช่
แล้วแบบต้องไปติดอยู่ตรงนั้นอีกเป็นเวลาหลายวันน้ำก็ไม่ได้กินข้าวก็ไม่ได้กินบาดเจ็บอีกทุกอย่างมันทำให้แบบ
อืม
กำลังใจมันถดถอยอะ
แค่เราไม่ได้กินข้าวเอาง่ายๆอะ สมมติว่าสักครึ่งวันอะเราก็ทรมานแล้วอะ
อืม
อันนี้เขาแบบ6 วันคือเจาะลึกลงไปอะเราหาข้อมูลไม่เจอจริงๆค่ะจริงๆมินก็อยากรู้เหมือนกันว่า เขาใช้ชีวิตยังไงอะใน6
อืม
วันนั้นอะอืม
ซึ่งอันเนี้ยบางทีอ่ะมันเลยเหมือนเป็นแบบเรียกว่าอะไรอ่ะคือ ความยากเหรอเราไม่อยากจะใช้คำนี้เพราะว่า
อืม
ความยากง่ายแต่ละคนมันไม่เหมือนกันแต่สำหรับเราคือเรารู้สึกว่าบางทีการหาข่าวอุบัติเหตุอ่ะ
อืม
ด้วยความที่เขาไม่ค่อยจะลงข้อมูลไว้มันก็ทำให้
อืม
เราใช่มันยากและ
ยาก เข้าถึงยากอะ
แล้วเราก็เลยเล่าได้อาจจะไม่ครบหรือข้อมูลอาจจะมีผิดพลาดไปบ้าง
ใช่ ค่ะ ก็ถ้าวันนี้ถ้ามีพูดอะไรผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยทุกคนด้วยนะคะ
ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าพูดก็ค่อนข้างยาวนะ
ใช่ใช่วันนี้ค่อนข้างยาวเลยทีเดียว
มันต้องมีพูดยังไง อย่างที่มิ้นบอกไปแล้วว่าถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยแล้วก็ถ้าใครที่ชอบในเรื่องราวแบบนี้แล้วอยากฟังอีกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะครับผม
แล้วก็ ถ้าอยากให้เราเล่าเรื่องราวอะไรต่อไปก็คอมเมนต์บอกกันไว้ได้นะคะ
ใช่ครับสามารถบอกได้ว่าแบบอยากได้แนวไหนอะไรอย่างนี้เราก็จะพยายามไปหามาให้
ใช่ค่ะ
ก็ทั้งหมดก็จะมีประมาณเท่านี้
ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ